สวัสดีครับชาว Easy Car วันนี้ชาว Easy Car จะพาทุกท่านไปชม ห้า รถบรรทุกที่แปลกตาและก็สุดขั้วที่สุดที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ พร้อมแล้วก็ไปชมกันได้เลยครับ อันดับที่ ห้า Crest สองร้อย ซี ที สุดยอดรถบรรทุกของถ่านหินที่การบรรทุกนั้นต้องการปริมาณมากๆ ตัวรถมีน้ำหนักกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ตัน สามารถบรรทุกได้มากถึง สองร้อยสี่สิบ ตัน และยังมาพร้อมกับล้อพิเศษขนาด แปด ล้อ ที่ล้อคู่หน้ายังสามารถหักเลี้ยวได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาด้วย โอ้ สุดยอดกันไปเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ และรถคันนี้ยังมาพร้อมกับเทอร์โบชาร์เจอร์ถึง สี่ ตัว แรงม้าอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย แรงม้า ถังน้ำมันความจุอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ ลิตร บอกได้เลยว่าเจ้ารถคันนี้เกิดมาเพื่อบรรทุกจริงๆ ส่วนขนาดของตัวรถสูงอยู่ที่ ห้า เมตร หน้ากว้างอยู่ที่ หก เมตร ความยาวของตัวรถอยู่ที่ ยี่สิบ เมตร อะไรจะใหญ่และอลังการขนาดนั้นครับท่านผู้ชม ส่วนราคาขายอยู่ที่ สี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท โอ้ โคตรแม่เจ้า แอดมินอึ้งมากนะครับ รถคันใหญ่ขนาดนี้ แต่ยังสามารถตีวงเลี้ยวได้แคบถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ กับวิศวกรที่ออกแบบรถคันนี้มา เหมาะมากครับกับการบรรทุก ใหญ่และอลังการมากใช่ไหมครับ ถ้ามีสักคัน ก็คงต้องหาที่จอดรถกันยากหน่อยนะครับอันดับที่สี่ Cat อาร์ เซเว่น สามร้อย นี่คือโหลดเดอร์รุ่นใหม่ หรือรถตักเทหน้าขนาดใหญ่ มาดูขนาดของเจ้ารถคันนี้กัน ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด เมตร และความกว้างอยู่ที่ สองเมตรแปดสิบ สามารถตักครั้งหนึ่งได้ถึง สิบห้า ตัน สุดยอดไหมล่ะครับ ส่วนเครื่องยนต์ สามร้อยหกสิบ แรงม้า ส่วนระบบการควบคุมจะควบคุมเอง หรือว่าสั่งผ่านจอยสติ๊กด้านนอกก็ได้นะครับ สุดยอดไหมล่ะครับ เทคโนโลยีรถคันนี้ ทำงานไปนึกว่าเล่นเกมไปนะครับ เพราะสามารถควบคุมจากด้านนอกได้ สุดยอดมาก ส่วนราคาเจ้าคันนี้อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ สิบสอง ล้านบาทคร่าวๆนะครับ เราเคยเห็นรถตักที่สามารถตักได้ถึง สิบห้า ตันขนาดนี้ไหมครับ ไม่รู้ว่ารถตักบ้านเราตักได้กี่ตันนะหนึ่งครั้ง ชาว Easy Car คนไหนอยากมีไว้ครอบครองสักคันไหมครับ เผื่อเอาไปทำเหมืองทอง อันดับที่สาม Clear สามร้อยสามสิบสาม จากบริษัท Crest Corporation จากสหรัฐอเมริกา รถบรรทุกที่ออกแบบมาเป็นพิเศษที่จะขนของใต้ท้องรถนะครับ ใช้เพื่อขนส่งในการถลุงเหล็ก สามารถเคลื่อนย้ายของที่มีจำนวนมากๆและก็ร้อนมากๆได้ รับน้ำหนักได้ตั้งแต่ ห้าสิบ ตันจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ตันนะครับ รถคันนี้ และยังคล่องตัวมองไปแล้วก็เหมือนหุ่นยนต์นะครับ เครื่องยนต์ของเจ้าหุ่นยนต์คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ แรงม้า ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ ล้านบาทนะครับผม แค่เห็นขนาดนี้เราก็ตกใจแล้วนะครับ แต่คนขับรถคันนี้ก็น่าจะฝึกมานานเหมือนกันนะครับ ถึงจะขับได้คล่องขนาดนี้ เห็นแล้วก็ต้องขอบคุณวิศวกรมากๆนะครับ ที่ออกแบบรถคันนี้เพื่อมาทุ่นแรง ถ้าเกิดว่าไม่มีรถคันนี้ไม่รู้เราจะยกเหล็กร้อนๆไปได้ยังไงมีชาว Easy Car คนไหนสนใจอยากมีครอบครองไว้สักคันไหมครับ ก็ติดต่อไปได้เลยนะครับ อันดับที่สอง เอส แอล พี สี่ เอ็กซ์ จากบริษัท จี ดับเบิลยู เอช Flugzeuge จากเยอรมนี เป็นรถตักขนาดใหญ่เทน่าที่ออกแบบมาพิเศษต่างจากรถตักเทน่าทั่วไป ที่ออกแบบมาให้แบนราบไปกับพื้นถ้ำความสูงแค่ หนึ่งจุดแปด เมตรเอง และยังสามารถตักได้ถึง สี่ ตันนะครับ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด เมตร หน้ากว้างอยู่ที่ สอง เมตร เครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเจ็ด ลิตรนะครับ แรงม้าอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ แรงม้า ราคาสนนอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านบาทนะครับ เจ้ารถคันนี้ เตี้ยแบนและก็ลาบจริงๆ แอดมินดูแล้วก็กลัวกลัวจริงๆ กลัวถ้ำถล่มลงมาใส่รถนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับชาว Easy Car เคยเห็นรถแบบนี้กันบ้างไหม สนใจเอาไว้ไปขับเล่นสักคันไหมครับผมอันดับที่หนึ่ง ก็คือเจ้า S Slugpod Carrier รถบรรทุกที่ออกแบบมาพิเศษเพื่อรองรับหม้อตะกัน หรือหม้อโลหะหลอมเหลวจากกระบวนการการผลิตโลหะ ในโรงงานถลุงเหล็กเพื่อส่งต่อขั้นตอนในการเทลง เพื่อลดอุณหภูมิและรอให้เย็น ก่อนตักเหล็กนี้เพื่อไปขนส่งในขั้นตอนการผลิตเหล็กอีกต่อไป ระบบไฮดรอลิกที่มีพลังเพื่อเทหม้อที่มีความร้อนสูงสุดถึง สามร้อย ตัน เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ แรงม้าอยู่ที่ หกร้อยสามสิบสอง แรงม้า สนนราคาอยู่ประมาณ สี่ ล้านบาทนะครับ สำหรับเจ้ารถคันนี้ ดูจากหน้าตาเจ้ารถคันนี้แล้วคงไม่มีใครอยากเข้าไปอยู่ใกล้นะครับผม เพราะเมื่อเข้าไปอยู่ใกล้คงจะโดนความร้อนแบบนี้แน่เลย ปล่อยให้เขาทำงานในส่วนของพี่เขาดีกว่าครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าทาง Easy Car จะพาทุกท่านไปชมรถรุ่นไหนอีก ยานยนต์แบบไหน ก็เดี๋ยวรอชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน มีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ